สวัสดีครับ พวกเรา Bedroom Audio
เจ็บในใจต้องมาฟังเรื่องช้ำเธอบอกอยู่ประคองต้องมองเธอมีน้ำตา ไม่เป็นไรอย่าไปจำวันช้ำเริ่มใหม่ส่งใจมาอยู่ไม่ไกลตรงนี้ยังมีใคร
ต้อนรับกันอีกครั้งครับครอบครัวบันเทิงวันนี้ครับ Bedroom Audio ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช็คชื่อกันก่อนแต่ละคนครับแม่นเนี่ยร้องนำณดลเบสคิดกลองแล้วก็จ๊อบกีตาร์นะฮะ
ครับผม
ชื่อวงเขาเนี่ยเริ่มต้นมาจากเพราะว่าทำเพลงในห้องนอน
อ่าใช่
ก็เลยกลายเป็น Bedroom Audio ทุกวันนี้ย้ายจากห้องนอนมาเป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อทำห้องนอนเป็นห้องอัดแล้ว
อ๋อ
โอ
โอ้เคเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้เล่าให้คุณไก่ฟังด้วย
ครับ
แม่นนักร้องนำเนี่ยเมื่อหลายปีที่แล้วเคยไปเป็นหนุ่มโสดในรายการ Take Me Out
อ้าวเหรอครับ
ใช่ฮะ
แล้วปัจจุบันนี้ยัง
ปัจจุบันนี้แต่งงานแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ
คือคุณกับ้เขาแต่งงานกัน
เขาแต่งงานกับสามีเขาครับ
อ้าว
แล้วเราล่ะ
โธ่นะเน็ก
ก็ยังกลับมาโสดยังกลับมาโสด
เอาเพลงอะไรมาร้องในรายการคะ
เพลงที่เล่นในรายการวันนี้นะครับ ชื่อเพลงว่ารักมือสองครับผมเป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา Bedroom Audio นะครับ พูดถึงเรื่องผมว่าจริงๆแล้วมันพูดถึงความผิดพลาดในชีวิตมากกว่า คุณอาจจะเคย แต่งงานคุณอาจจะผ่านการมีลูกแล้ว หรือจริงๆแล้วคุณอาจจะแค่แบบไปคบกับผู้ชายหรือผู้หญิงที่ เขาไม่ใช่คนของคุณเนี่ยแล้วคุณก็มีอันต้องเลิกลากันไป หรือมีอันต้องจากกันไปอะไรอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้ผมว่ามันไม่ใช่ตราบาป มันไม่ได้เป็นการ ลดคุณค่าในตัวคุณอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น มันดูไม่แฟร์ว่าแบบเฮ้ยต้องเอาไปจับใส่ตะกร้าล้างน้ำแล้วอะไรมันจริงๆมันไม่ได้ทำให้คุณค่าของใครเสียไปทั้งนั้นมันแค่แบบ ชีวิตคนเรามันพลาดกันได้ครับแล้วก็ มันเริ่มใหม่กันได้ครับตราบใดที่คุณยังหายใจอยู่มันเริ่มใหม่ได้เสมอครับ
เพลงนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
จริงๆมันตัวผมเองก็เป็นคนทำเรื่องแย่ๆมากกว่าเรื่องดีครับเพราะฉะนั้น ถ้าถึงวันหนึ่งที่ ผมอยากทำอะไรดีๆขึ้นมาเราก็ไม่อยากให้ใครไปซ้ำเติมว่าแบบเฮ้ยแต่ว่า แกเคยทำเรื่องนั้นมานะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เราก็ไม่อยากให้อดีตของเรามันเป็นตราบาปของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เวลาในการเขียนเพลงนานไหมคะ
ประมาณ2วันครับพอเล่าอย่างนี้มันดูแบบ <laughs> มันดูเก่งเกินจริงแต่ว่า จริงๆมันคือเหมือนช่วงนั้นเราเขียนเพลงกันหนักมากเหมือนเราแบบทำอัลบั้ม มา3เดือนแล้วมันเป็นช่วงที่แบบเราเขียนเพลงกันทุกวันเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีนี้แหละมันคือมีเพลง เขียนขึ้นตอนเช้า จบได้ภายในตอนเย็นอะไรเงี้ย ผมว่ามันเป็นช่วงที่สมาธิดีมากกว่ามันไม่ใช่เรื่องของการเก่งอะไรครับหรือว่าจริงๆถ้าจะขอบคุณเรื่องนี้ผมขอบคุณพี่โป โปสยานุกูลมากกว่าเพราะว่า พี่โปเคี่ยวเข็นแล้วก็เข้มงวดมากตอนทำอัลบั้มนี้เราก็เลย ความเร็วหรือว่าความดีอะไรทั้งหมดที่มันได้ในการทำอัลบั้มนี้ผมยกให้เป็นของพี่โปเลยนะครับ
ร้าย เป็นแค่ฝันรักเราเรื่องวันนั้น สุดท้ายก็ต้องผ่านไป ลมซบตรงไหล่ฉันรักษาใจที่ช้ำ ไม่ต้องกลัวอะไร เสียใจที่เขาโยนทิ้งยินดีรับครอบครอง รักมือสองอยากดูแล ใครเห็นเป็นดินสร้างเขาแต่ในคืนมืดมิดคือดาวสำหรับฉัน เธอเป็นส่วนสำคัญของหัวใจ
เพลงนี้ทะลุ50 ล้านวิวไปแล้วพูดถึงความสำเร็จในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ดีใจมากครับ หลังจากเมื่อต้นปีนี้เราเพิ่งปล่อยเพลง 50,000 วิวมา <laughs> มันรู้สึกว่าเป็นความแตกต่างแบบ นะ
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
รู้สึกยังไงครับผม
บอกชื่อเพลงหน่อย
เล่นกับไฟครับผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับอย่าให้มันถึงสักแสนวิวอะไรเงี้ยครับผม
50,000 วิว
อ่ะอ๋อถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะครับนอกจากมันยังมีเพลงหลักหมื่นวิวของเราอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องการคนฟังนะครับผมเพราะฉะนั้นรักมือสองเป็นเรื่องที่ดีครับผมแต่ว่าจะดีกว่านี้ถ้าทุกคนช่วยกันไปฟังเพลงอื่นด้วยนะครับผมพี่โดนรู้สึกไงครับผม
ครับผม ตื่นเต้นครับแล้วก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิน50 ล้านวิวขนาดนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนเลยครับผม
ครับผมพี่คิดรู้สึกไงครับผม
ตื่นเต้นเหมือนพี่ดนเลยครับ ครับผม
พี่คิดแต่พี่คิดดูไม่ตื่น พี่จ๊อบรู้สึกไงครับผม
ครับดีใจครับที่เพลงได้เป็นตัวแทนของความรู้สึกของใครหลายๆคนแล้วก็ได้เป็นกำลังใจให้กับผู้ฟังหลายๆคนด้วยครับ
จริงๆเรื่องที่ดีใจมากกว่าเรื่องยอดวิวคือ เราไปไล่อ่านคอมเมนต์เราไปไล่อ่านแฮชแท็กใน Instagram หรือว่าใน Twitter อะไรเงี้ยเราพบว่า มันมีคนที่ มีความคิดดีๆกับเรื่องโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเยอะอะไรเงี้ยมันมีคนคอยให้กำลังใจ ตอนนี้ในเพจ Bedroom Audio เหมือนเพจบอกรักอะครับก็จะมีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวมาพูดเรื่องแบบชีวิตที่ผ่านมาแต่ว่าก็จะมีคนเข้ามาคอยให้กำลังใจกันคอยบอกรักกันอะไรเงี้ย
ให้กำลังใจกัน
เป็นเรื่องที่ดี
ซึ่งใช่ มันดีกว่าเรื่องยอดวิวอีกครับ
ของช้ำช้ำเธอเก็บทิ้งยิ้มรักคอยปลอบฉัน พ้นให้มันผ่านไป ขอซบตรงตักนั้นรักษาใจฉัน จนผ่านวันร้ายเสียใจที่เขาโยนทิ้งยินดีรับครอบครองเป็นรักมือสองอยากดูแล ใครเห็นเป็นดินช้างเขาแต่ในคืนมืดมิดคือดาวสำหรับฉัน เธอเป็นส่วนสำคัญของหัวใจ
รักมือสองเป็นซิงเกิลที่3ในอัลบั้มนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าน่าจะปล่อยมาเรื่อยๆแล้วก็ ช่วงคิดว่าคงปลายปีครับคงได้ปิดอัลบั้มเต็มให้ฟังกัน
ถ้าเราจะมีประมาณกี่เพลงคะที่คิดไว้
บวกลบ10นะ
ใช่ใช่มันเป็น 10
10 ถึง 12โดยประมาณ
บวกลบอะไรเงี้ยครับผมคือจริงมันไม่ใช่ยังทำไม่เสร็จปัญหามันคือ process คือมันยังเลือกไม่ได้ว่า ใน 40-50 เพลงที่ทำมาเนี่ยมันจะลดลงมาเหลือกี่เพลงจะใช้เพลงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ
จะใช้เพลงไหน
โอเคครับท้ายฝากติดตามหน่อยค่ะ
ครับผมพี่ดล
โอ้โหอีกแล้ว <laughs> ครับผมจะพยายามตั้งใจพูดนะครับ www.facebook.com นะครับ /bedroomaudio ใช่ไหมครับพี่คิด
ครับผมใช่ครับถูกต้องครับผม
มีอีกไหมครับ
มีครับผมมีIG ครับผม bedroom_audio เดียว <laughs> bedroom_audio นะครับผมเป็น Instagram ของวงครับผม
ก็ยังไงฝากเพลงรักมือสองด้วยนะครับแล้วก็ฝาก กดไลค์ฝากแชร์แล้วก็ฝากฟังกันนะครับอย่าลืมนะครับเพลงนี้อาจจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้ใครคนหนึ่งที่คุณรักเขาอยู่ก็ได้ครับผม
รอยรักเข้ากับฉันรับรู้แค่ตรงนั้น เรื่องไหนไม่ต้องใส่ใจ ล้มซบลงกับฉันทิ้งทุกนอนหลับฝัน จนจบวันร้ายเสียใจที่เขาโยนทิ้งยินดีรับครอบครองเป็นรักมือสองที่อยากดูแล ที่เห็นเป็นดินหล่นพื้นจะเอาคืนบนฟ้าเป็นดาวที่สดใส คอยส่องให้ฉันค้นเจอหัวใจ
สวัสดีปีใหม่ครับ พวกเรา Bedroom Audio ก็เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับปีที่กำลังจะผ่านไปแล้วก็ปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามานี้นะครับยังไง หลายๆคนที่ได้หยุดผมมั่นใจว่าพวกคุณกำลังวางแผนเดินทางนะครับไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือว่าจะกลับบ้านนะครับสิ่งที่อยากให้ทำคือระมัดระวังตัวให้ดีท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยนะครับชาร์จพลังให้เต็มที่แล้วก็กลับมาทำงานขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนครับผม